แต่นาทีนี้ย้อนกลับไปฟังลุงตู่อีกสักทีไหมครับ
ดีค่ะ
เรื่องคลายล็อกจะเอาอย่างไร จับจับประเด็นกันเอาเองนะฮะบางครั้งผมก็จับประเด็นไม่ค่อยได้หรอกนายกพูดอ่ะเชิญฮะ
อ่ะแต่ไปฟังชัดๆจากนายกนะคะเชิญค่ะ
รายละเอียดต่างๆนั้นคงก็ต้องรอฟังอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการแถลงข่าว ในวัน ในสัปดาห์นี้นะครับว่าจะมีผลอะไรออกมาบ้างแต่กราบเรียนว่า เราการหลักการพิจารณาของคณะกรรมการที่ผมมอบนโยบายไปก็คือว่าต้องเอากิจกรรมทั้งหมดที่มีอยู่ทั้งในพื้นที่ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดมาดูนะครับโดยขณะนี้หลายมาตรการก็ได้กำหนดไปโดยแต่ละจังหวัดก็ได้กำหนดออกมาแล้วแต่ส่วนของมาตรฐานกลางของเราก็มีมีข้อกำหนดลงไปนะครับ ในช่วงที่ผ่านมามันก็มีความเดือดร้อนประสบความ อะไรล่ะเรื่องรายได้เรื่องการดำรงชีวิตอยู่พอสมควร นะครับวันนี้เรื่องแรกก็คือเราจำเป็นต้องมีการต่อพรกฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ อันที่สองคือจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดบางประการลงไปตรงนั้นเพื่อให้เกิดการผ่อนคลายอย่างที่ว่าเอากิจกรรมทั้งหมดมารวมกันแล้วถ้าสมมติคิดง่ายๆก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอะไรอยู่บ้างเพราะฉะนั้นใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จำเป็นต้องแบ่งเป็นสี่ขั้นตอนด้วยกัน ระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามระยะที่สี่ซึ่งแต่ละระยะนั้นก็จะห่างกันประมาณสักสิบสี่วันเพื่อมีการประเมินว่าจากที่มีการผ่อนปลนไปแล้วมันจะเกิดการแพร่ระบาดอะไรหรือไม่จะจำเป็นต้องปิด อีกหรือเปล่านะครับเพราะนั้นก็เป็นส่วนที่ เราจะประกาศเมื่อถึงเวลานะครับว่าอะไรจะผ่อนคลายระยะที่หนึ่งบ้าง
เอาละครับย้ำอีกครั้งกันนะฮะคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน จากวง Very Very วี ไอ พี <laughs> กระบวนท่าในการจัดการยุคนี้เขามีหลายวง
เออ
และไอ้วงใหญ่ๆวงที่เป็นทางการเผลอๆไม่มันไม่ใช่
ยังไม่อัปเดต
ไม่ใช่หรือไม่อัปเดต
ไม่อัปเดตสิก็มาอัปเดตทีหลังไงเออ
อ่าโอเคโอเคโอเคคืนวันจันทร์ ยี่สิบเจ็ด เมษายนจากวง Very วี ไอ พี ถ่ายทอดคำสั่งเรื่องการคลายล็อกไปที่ทุกจังหวัด
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของการตั้งโต๊ะแถลงเที่ยงๆบ่ายๆเมื่อวานของกทม
อืม
เอาหรอสักนิดนึง
อืม
จะเสนอให้คลายล็อกดังต่อไปนี้แต่ที่จริงมันเป็นไกด์ไลน์ที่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 ถูกส่งที่ถูกส่ง
สบคใช่มันเป็นกรอบใหญ่
จากวง Very Very วี ไอ พี
เป็นกรอบใหญ่ใช่ค่ะเขาเป็นคนวางกรอบใหญ่
ชัดเจนนะ แต่คราวนี้แต่คราวนี้ แหล่งข่าวของคุณแมวสาวย้ำใช่ไหมครับครั้งนี้ มาตรฐานเดียวทั้งประเทศ
ถูกต้องเดิมเนี่ยเราเข้าใจว่าจะมีการแบ่งโซนพื้นที่จังหวัดโน้นจังหวัดนี้จะได้เปิดก่อนเขาบอกมีการถกกันเครียดเหมือนกันในที่ประชุมว่าตกลงถ้าเกิดทำแบบนั้นมันจะเกิดปัญหาการเคลื่อนย้ายคนเอาเปิดสนามกอล์ฟที่นี่เปิดห้างที่นี่คนจะเคลื่อนย้ายข้ามระหว่างจังหวัดเขาเลยให้เหมือนกัน
โอเค โอเค แต่มันมีแต่นะ
แต่คุมมาตรฐาน
มันมีแต่นะ สิ่งที่ถ่ายทอดจากส่วนกลางไปยังทุกจังหวัดให้ยึดถือเป็นมาตรฐานกลางที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศนั้น ก็ให้อำนาจผู้ว่าแต่ละจังหวัด
ใช่
อำนาจเล็กๆในการที่จะปรับปรับขยับขยับ
อืม
มาตรฐานกลางจากส่วนกลางได้บ้าง
ต้องสูงกว่าต่ำกว่าไม่ได้อืม
คุณจะทำอะไรที่มันต่ำกว่ามาตรฐานกลางไม่ได้แต่ถ้าคุณจะทำอะไรที่เข้มข้นกว่ามาตรฐานกลางทำได้
ไม่ได้เขามีหลักปฏิบัติ ได้ได้ได้ให้อำนาจแต่ละจังหวัด
แล้วแต่สภาพพื้นที่
ถูกค่ะ
แล้วแต่สภาพพื้นที่แล้วแต่ระดับปัญหา
ค่ะ ถูกค่ะ
เอาเอากันชัดเจนนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาจะมีหลักปฏิบัติกรอบให้ว่าเจ็ดข้อปฏิบัติต้องทำอะไรบ้างแล้วก็แปดกิจกรรมอะไรบ้าง
แต่ แต่คุณแต่คุณเชื่อไหมไอ้ตัวปราบเซียนมันอยู่ที่คู่มือปฏิบัติอย่างเช่นร้านอาหารจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง
เออ
จะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งคุณจะต้องเอ่อเปิดภายใต้กติกาอะไรอย่างไรเช่นลูกค้าเข้าไปกินข้าวในร้านคุณต้องนั่งห่างกันหนึ่งเมตรจะต้องหันหน้าชนฝานั่งหันหน้า
ไม่ชนกันไม่ได้
ชนกันไม่ได้
เขาบอกเขามีกรอบกว้างๆให้
เวลาเวลาลูกค้าเดินเข้าร้านผมนึกถึงภาพนะอาเจกอาแปะอาม่า
ที่ร้านเล็กๆใช่ป่ะ
อาเจกอาแปะอาม่า
เออ
ป้าป้าน้าน้าอาคุณย่าคุณยายทั้งหลายเนี่ยต้องคอยถือเครื่องวัดไข้อะไปส่อง
เจล เจลเจลมีเจลหลักอะต้องมีเจลบังคับ
ต้องเอาเครื่องวัดไข้ไปส่องหน้าผากหนึ่งทียื่นมือมาไปเดี๋ยวป้าจะสเปรย์เจลให้
เออก่อนเข้าร้านเนี่ยต้องสเปรย์เจลใช่เขาจะบังคับ
และทุกๆทุกๆหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงจะต้องเอาเจลแอลกอฮอล์เช็ดถูโต๊ะเก้าอี้ถ้วยชามลำไหมมันทั้งหมดเลย
หยุดทำความสะอาด หยุดขายของชั่วคราวไงต้องมีช่วงทำความสะอาด
ประทานโทษเจลขวดหนึ่งเท่าไหร่จ๊ะ
<laughs>
ขวดสองร้อยใช่ไหมจ๊ะ
เออมันก็แพงอยู่นะสองร้อยห้าสิบอะวันนั้นซื้อ
สอง ขวดหนึ่งนะคุณคิดว่าร้านก๋วยเตี๋ยวของอาม่าข้างบ้านผมใช้วันละกี่ขวด
ใช่ โอ้ขึ้นราคามึงเนี่ยไม่ไหวนะต้นทุนเพิ่มนะ
กำไรเท่าไหร่หมดผมว่าตัวปราบเซียนอยู่ที่คู่มือปฏิบัติ
ใช่
นะคอยดูแล้วกันเขาจะทำอย่างไร
แต่ถามแล้วเขาจะเป็นคู่มือกว้างๆที่ส่งไปในทุกพื้นที่อืม
ก็แล้วแต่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 แต่ผมนึกถึงภาพอาม่า
ร้านเล็กๆเนาะ
อาม่า
อาม่าก็ต้องปรับตัว
ร้านในซอยบ้านผม
อาม่าต้องปรับตัวยุคนี้ไงอาม่าต้องปรับตัวแล้วล่ะอาเจกอาแปะต้องปรับตัวนะอืม
เอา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 โอเคพักสักครู่
อ่ะไปพักกันก่อนค่ะ